ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับป้องก็ผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังในอันดับผมก็ยังเป็นอันดับ1อยู่ที่ 82 ล้าน แต่พลังจริงเราขึ้นไปไกลกว่านี้นิดหน่อยแล้วแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ แล้วคุณอีซี่แมนนะครับ 78.6 คุณไนท์คุง 75.2 คุณมูหลาน 71 นะครับผม แล้วก็เหมือนแก๊งพวกนี้เขายังไม่ได้สุ่มการรับดาวในรอบนี้เลย ผมว่าเดี๋ยวเขาก็พลังขึ้นมานะครับ คือณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยกิจกรรมมันเข้ามาแล้วประมาณวัน2วันอะไรเงี้ยนะครับ แต่เขายังไม่สุ่มกัน ตัวละครสุดเก่งยังเป็นพี่กาโร่ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ไม่รู้ว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่แบบโชคชะตามันบังเอิญ ก็คือรอบนี้นะครับเขตศึกดวลอะไรที่สิ้นสุดเนี่ย ผมไม่เจอ 647 แล้วเว้ย เฮ้ย กว่าจะหลีกหนีมันพ้นได้ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเหมือนโซนที่เราเจอนะครับ น่าจะเป็นตั้งแต่ 664ไหม มีเก่ากว่าโซนผมไหมวะ เหมือนรอบนี้ผมจะเป็นโซนน้องใหม่สุดน่าน้องใหม่น้องใหม่นะครับ เนี่ยถ้าที่ดูเนี่ยยังไม่เจอต่ำกว่า 664 นะ ถ้าที่ดูเนี่ยก็จะเป็น 664 ถึง 671ไหม ถ้าที่ดูเนี่ย672 มีอยู่ ผมมี 673 อยู่นะครับ 664 ถึง 673 นะเท่าที่เราเจอตอนนี้ซึ่งถ้าเทียบกัน ตามตรงเนี่ยนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ 674 เนี่ยถ้าเขามาที่เขามาเจอเราเนี่ย ห่างกัน 9 เซิร์ฟ ซึ่งก็จะเซิร์ฟละ 3 ช่วงนั้นน่าจะเซิร์ฟละ 3 วัน ก็ตีว่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อย่างดีมันไม่หนักขนาดเหมือนไอตอนที่ผมเจอ 647 เนี่ยต่างกัน 2 เดือนนี้เดือนหนึ่งก็ผมว่าก็เจอกันนะครับ ได้เจอกลุ่มอื่นมาสักทีเจอ ตอนแรกไอเราก็นึกว่าจะเจอแบบนั้น2 week แล้วสยองเหลือเกินนะครับ ซึ่งผมก็เลือกกลุ่มตัวคิดที่ข้อเผาไหม้มา ผมอ่านแล้วงงว่ามันทำอะไรได้ ผมเลือกมั่วๆมานะครับ มาเดี๋ยวเราไต่กัน ก่อนจะไต่นะครับ ผมจะอัพตัว speed Sonic ก่อน เนื่องจากว่าถ้าใครจำได้ตอนแรกผมลังเลว่าเราจะอัพอะไรดีนะผมอิงจากศึกดวลไง ซึ่งตอนแรกกะว่าโอเค ถ้ามันเป็นเจอโซนเดิมเนี่ย ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะอัพอะไร แต่คิดอยู่ว่าเอ้ยถ้ามันเจอโซนแนวเนี้ย ผมจะไปอัพ speed Sonic นะครับ ตอนนี้ speed Sonic เรา 1255 สิ่งที่อัปเดตมาเพิ่มเติมก็คือ 1 ผมมาต่อภาพนี้เสร็จแล้วนะครับ ได้ความเร็วบวก 10 ทั้งทีมาต่อเร็วมากเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำ2ภาพในเวลาเดียวกันก็คือ 1 ตัวผมเองครับ จะต่อภาพนี้ก็คือเราใช้เหรียญไซตามะเนี่ยกดภาพนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าปลายทางมันจะได้เป็น speed สายอาวุธบวก 20 แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็จะลองขอ ขอเศษภาพนี้จากคนในกิลไปในเวลาเดียวกัน แล้วถ้ามันใกล้ๆครบเนี่ยเราอาจจะสลับมาทำภาพนี้อยู่บ้างอะไรประมาณนั้น เพราะว่าสายเนี้ยล่างสุดเนี่ยมันจะบวกความเร็วสายอาวุธอีก10รวมเป็นถ้าเราทำเสร็จเราจะได้ความเร็ว30หน่วยจาก2อันนี้ แต่มันใช้เวลานานเพราะว่ารอบนี้ครับผมไม่ได้แบบทำอันเดียวไปแบบตรงๆ ผมทำทีละ2อันพร้อมกัน และยิ่งอันขวาไอ้ที่บวก20อันนั้นทำยากมาก เพราะว่ามันไกลกว่าแล้วก็มันใช้ตัวเหรียญเยอะกว่า ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราทำควบคู่ไป ผมมาทำอันยากแล้วขออันที่อันง่ายเผื่อในกิวเขาทำกัน ผมไม่ได้ไปถามในกิวไงว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ ก็ถ้าตรงนั้นเราได้ครบเนี่ยเราก็จะได้ความเร็วอีก30หน่วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยโซนิกเนี่ยตามที่เราทำก่อนอันนี้ไปก็คือผมดึงของมาอัพกาโร่แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะดึงของกลับ ก็คือเดี๋ยวเราจะอัด speed สุดๆเลย เพราะว่าเรามีการ์ดดาวที่สุ่มได้มาในคลิปที่แล้วนะครับ มา นี่ไม่รู้ว่าจะอัพได้ถึงขนาดไหนนะครับ let's go เดี๋ยวผมควรจะไปที่นี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองดาวม่วงมากนะครับ มา ก็จะเป็น6ดาวทุกชิ้นได้ ยกเว้นการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ไม่น่าจะถึงนะ น่าจะเกือบๆเพราะว่าผมอาจจะต้องสุ่มเพิ่มไหมนะ เพราะตรงนี้เวลาอัพนะครับ มันไม่ได้เพิ่มความเร็วนะ มันเพิ่มก็ต่อเมื่อคุณอัพดาวม่วงด้วย ซึ่งดาวม่วงเนี่ย มันอัพได้ตามดาวเหลืองนะครับขอดูก่อนดาวเหลืองผมจะไปถึง6ไหม ไม่น่าจะถึง6นะครับ โอ้โห ขึ้นเกือบขึ้น5ไหว อันนี้เราได้แค่1ดาวครับ ตอนนี้เนี่ยความเร็วก็จะเป็น1326 ผมกำลังคิดอยู่ว่าความเร็วเท่านี้เราจะพอวะ ผมว่าเดี๋ยวเราใช้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเจอคนที่ไวกว่าเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยดึงจากกาโร่อะมาทำในส่วนนี้ให้มันตัน เพราะตรงนี้ถ้ามันได้บวก50ก็จะบวกมาอีก35หน่วย speed ก็น่าจะเท่าไหร่นะ1 5 1 1 1 3 6 0 1 3 8 0มั้ง1370 1380แถวๆนี้เกือบ 1,400นะครับ แล้วเดี๋ยวมีโรงงานจักรกลมาเนี่ยผมจะได้ไม่ต้องโยกของไปโยกของมา เดี๋ยวเราไปรอตอนโรงงานจักรกลอีกทีหนึ่งมา ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็พลังเราก็จะขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะเราเอา speed มาเพิ่ม เป็นพลังไม่ถึง83นะครับมา เดี๋ยวเราลองท้าสู้ด่วนดูว่าเราจะเจอใครที่ตึงๆบ้างไหม อันนี้มันจะไม่เสียเวลามากนักนะครับ เดี๋ยวเรา skip เอานะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งเปิดมา ฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เล่นทุกคน แต่เราเจอคนชื่อจีเนียสเนี่ย เจอคนแรกเลยพลัง39น่าจะมาจากโซนเพื่อนบ้าน เพราะว่าโซนเซิร์ฟเราเนี่ยผมไม่คุ้นชื่อคนนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาใช้เป็นทีมอะไรนะครับ คนนั้นพลังถือว่าเยอะนะครับ คือถ้ารอบนี้เนี่ยเซิร์ฟเราเก่าสุดเนี่ย เพราะว่าเราก็ feel เหมือนตอน647ตอนนั้นนะแหมผมจะได้เข้าใจความรู้สึกของแก๊ง647 651นะ ว่าเจอเซิร์ฟที่เปิดหลังกว่าเป็นเดือนเนี่ย เอ้ยมัน feel ยังไง2เดือนด้วยอันนั้นอ่ะ อันนี้ยังแค่เดือนเดียวไง ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ไหนมาดูนี้ คุณจีเนียสครับเลเวล92 ผมว่าเขาน่าจะอยู่สักเซิร์ฟเวอร์670ไหมแถวๆนี้นะ พลัง39ล้านดูหน่อย39ล้าน เป็นทีมใช้เป็นกีริเซิร์ฟเวอร์670นะเห็นไหมเดาถูกด้วยนะครับ คนนี้เนี่ย โอ้โห เปิดมาเขาใช้เป็นคอเกริวเหรอไม่ได้ใช้เป็นคอเด็กนะครับ ว่ะเหมือนใช้เป็นคอเกียร์ริวแล้วก็กาโร่อันนี้ผมเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วนะครับไปใส่กลยุทธ์ไล่โจมตีอันนี้ไล่โจมตี831นะครับ นี่ ก็ง่ำไปนะครับผมลืมเปิดตัวกลยุทธ์ให้ดูเลยอันนี้เราน่าจะ สบายๆอยู่นะเพราะว่าเราได้เปิดก่อนแล้วเขาไม่ได้ใส่พิกกอสด้วยเราแบบมีไล่ anti แบบกระจายนะครับ แล้วก็ถ้าใครสังเกตดูกาโร่เราจะดูพลังลดใช่ไหมครับเพราะว่าผมไม่เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับก็คือผมเลือกที่จะไปเล่นตัวกลยุทธ์ไล่โจมตี work ไม่ work เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก็คือเปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็คือผมทำกลยุทธ์เป็นไล่โจมตีมาคือเลือดเย็นทำมาเนี่ยมี3ดาว2อัน2ดาว2อันนะครับขึ้น3ดาวทุกชิ้นไม่ไหวเวลาเราอัพดาวกลยุทธ์นะครับยิ่งเราอัพเพิ่มครับเอฟเฟกต์มันก็จะดีมากขึ้นอย่างตัวนี้เลือดเย็นตอนนี้ผมเอฟเฟกต์2ดาวก็จะ damage ไล่ anti เนี่ยมันจะเป็น 18% จาก damage ปกติแต่ถ้า3ดาวเนี่ยก็จะเป็น 24% 4ดาว30 5ดาวไม่ใช้ค่าจิตลบเพราะว่าตอนนี้ทุกครั้งที่เราออกเนี่ยมันจะใช้ค่าจิตลบนะครับ100ค่าจิตลบแต่ถ้าตั้งแต่5ดาวเป็นต้นไปเนี่ยมันจะไม่ใช้ค่าจิตลบแล้วซึ่งมันคงไกลอะครับแค่3ดาวได้ของก็บุญแล้วไม่รู้จะถึงไหม3ดาวก็เลยทำให้ตัวกาโร่เราอะ กลากลงในแง่ของค่าเลือดกับค่าพลังนะครับแต่เราเพิ่มตัวไล่โจมตีมาแล้วก็ใส่ว่าผมก็เอาชิ้นนี้ของสายฮีโร่มาใส่ขำๆไม่มีอะไรมาก ผมไม่ได้ใส่ให้ไล่โจมตีด้วงนะครับแต่ตอนนี้ใส่มาเป็นฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมเผื่อว่าเดี๋ยวเดือนถัดไปเนี่ยมันจะเป็นกระบองเหล็กแล้วกระบองเหล็กเราจะได้ไล่โจมตีด้วยอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนั้นก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นรูปเวอร์ชันนี้มานะครับ มาแล้วกด ท้าสู้ด่วนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูที่เราจะเจอใครที่พลังเยอะๆบ้างนะครับแต่ เนี่ยผมยังไม่เจอเซิร์ฟที่เก่ากว่าผมนะผมว่าเราน่าจะเก่าสุดแล้วรอบเนี้ย คือแบบผมก็ไม่ได้คาดหวังนะให้เกมแบบ random มาเก่าขนาดนี้นะคือแบบมันกลางๆก็ได้ไม่เจอแบบ660 661หน่อยก็ไม่ติดอะไร นี่โอ้ยเจอเป็นวอลกิลโซนการ์ดแล้วนะครับนั่นไงเจอ bot แล้ว อันนี้คือ bot นะ อ๋อมีอาจจะนึกว่าจะเจอแต่ bot อย่างเดียวโอ้ได้ถ้วยเยอะดีนะ แต่ว่าคนที่ขึ้นก่อนเขาจะไปตี bot มาก่อนว่า ให้เขาดู bot ใน bot ตั้ง 60M มันใส่โอ้ยคนนี้พลังเยอะเหมือนกันนะผมว่าคนนี้น่าจะโซน670น่าจะ671นะ672โอ้ยคนนี้พลังเยอะมากนะ672พลังประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราขอดูหน่อยดิ จึ๊บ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  มาแล้วก็ เขาไม่ได้มีพิกเกาะแบบนี้โอ้โหแบบนี้กลยุทธ์ไล่โจมตีผมแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับเอากาโร่เซิร์ฟไหมครับอันนี้ไล่โจมตีนะครับไม่ได้เป็น ulti ธรรมดานะครับ จัดไป636เดี้ยงหมด ง่ำไป พี่ก๊อตง่ำไปก็เหลือพี่ด้วง ขอดูหน่อยคนนี้พี่ด้วงเขา part 2อาวุธ3ด้วยเลยไหมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะจัดเต็มนะ ปึ๊บปั๊บไหนมีหน้าไหมเป็นอาวุธ2นะครับแล้วก็ตุยไปเกิดขึ้นมาใหม่เป็น part 1นะครับ part 1อาวุธธรรมดาไม่ได้จัดอาวุธ3อะไรสำหรับท่านนี้นะครับ เรากดข้ามเลย เดี๋ยวไปเขาดูผมจะดูไอ้วอร์โซลบอะ60 ล้านนี่มันคือใครวะหมายถึงว่าเป็นทีมแบบไหน นี่ชนะไปครับ เนี่ยตั้ง66ล้าน โอ้มันมั่วมาเลยนี่หว่าเป็น SSR อย่างเดียวนะไม่ได้เจอแบบขนาด SSR Plus นะแต่เป็น SSR เฉยๆ ซึ่ง SSR เฉยๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันรับมือได้สบายๆผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันเราเจอบอทแบบ SSR Plus มันจะตึงขนาดไหนนะ แรนดอมต่อนะครับ อันนี้ถ้าเจอบอทเนี่ยน่าจะมีถ้วยทุกช่วงถ้วยไหมเฮ้ยคนนี้ก็ถ้วยเยอะเอ้ยพลังเยอะนะ20ล้านนะครับไปดูกันว่าเขาอยู่โซนไหน ที่ผมใช้คำว่าเยอะเพราะเรารู้ไงว่าเอ้ยเล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยพลังมันตามวันที่เซิร์ฟเปิดแล้วเขาพลังขนาดนั้นนะผมคิดว่าก็ไม่ธรรมดาอยู่นะครับรู้จากเลเวลก็พอจะอ้างอิงได้นะคือถ้าเลเวลน้อยพลังเยอะแสดงว่าเขาเป็นแบบว่าตัว bug แน่นอนเพราะยังไงเลเวลก็จะเป็นจุดจำกัดของแต่ละเซิร์ฟนะครับ อันนี้93เนี่ยคนเนี้ย92นะครับไหนเขาดูเนี่ย เซิร์ฟเวอร์667อ๋อก็ ใกล้กว่าเรา1เซิร์ฟนะครับ อ๋ออันนี้ผมว่าเราน่าจะไล่โจมตีโดนฮาคิก็ตุยแล้วมั้งอ๋อโดนฮาคิแล้วติดโล่นะครับ แล้วก็โซนิกมันไม่มีทะลุแล้วก็กาโร่ไล่ตีไปครับ ถ้าแบบนี้นะผมน่าหยิบคิงมาเล่นโอ้แต่คิงไม่ไหวเพราะว่าโซนเซิร์ฟเราแม่งก็พิกกอส part 2เยอะ คิงมาก็ไม่ได้ออกอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไอ้กาโร่มันไม่ติดนะถ้ากาโร่มันไม่ติดล็อกนะ แล้ว เราได้เปิดก่อนอยู่แล้วผมคิดว่าเราน่าจะได้เปิดก่อนจะมีอยู่ 2-3 คนที่เราน่ากลัวอยู่ในเรื่องของความเร็วต้องมาลุ้นว่าเอ้ยตอนรอบหลังๆเนี่ย เราจะเจอพวกนี้ไหมหรือเขาจะ up speed มากขึ้นเพราะผมก็ยังไม่ได้ up ยังไม่ได้โยกของมานะครับไว้ถ้าเจอเร็วไวกว่าเราค่อยโยกตอนนี้ยังไม่เจอที่ไวกว่านะครับ เราอิงจากในศึกดวลทวยเทพนะ เนี่ยคนนั้น94น่าจะเป็นเซิร์ฟ667 668แถวๆนี้ ถ้า667 668ก็20ล้านเนี่ยมันก็อยู่น่าจะอยู่โซน top 50ไหม ผมยังไม่รู้ว่ากลุ่มเราเนี่ยเจอใครบ้างนะผมยังไม่เจอจาก โซนเดียวกันเลยเนี่ยมีกรอบเกลวินจากคนเลเวล91คนนั้นด้วยซันลาคุไหนเขาดูหน่อยคนนี้น่าจะเซิร์ฟไกลมากนะผมว่าน่าจะ673อ่ะเดา โอ้670ว่ะเดาผิดไปหน่อย นะครับคนนี้ ใช้เป็นดวงเนตรนะครับดวงเนตร เราก็ติดไปโอ้แต่เขาไม่ค่อยเอาพิกก๊อตกันเนาะ จริงๆเนี่ยคือถามว่าพี่มันก็เขาไม่ทันพิกก๊อตหรือเปล่าแหมตอนที่ผมอัดคลิปในพิกก๊อตมา return อยู่ ถ้าเขาจะจัดเขาก็จัดได้แต่เขาไม่ได้จัดเฉยๆนะครับ กับตัวพิกก๊อต มา อันนี้2151แล้วครับ มาท้าสู้ด่วนไป ผมว่ารอบนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยครับยังไม่เจอต่ำกว่าคือตูเลเวลก็ได้นะคือถ้ามันมีคนที่ต่ำกว่าเซิร์ฟโซนเราก็คือตั้งแต่663ใช่ไหมเพราะเรารวมกับ664 665 663เนี่ยน่าจะมีคนที่เลเวล97 98แล้วซึ่งเราไม่เจอเลยแสดงว่ารอบนี้คือเราเด็กสุดจริงๆจริงๆมันมีอีกวิธีนึงคือคุณดูวันท้ายๆอ่ะตัวตึงเขาก็ไต่ขึ้นมากันอยู่แล้วแต่นี่คือเราตั้งแต่วันแรกไง ไม่แล้วนึกสภาพเซิร์ฟเลยนะเซิร์ฟ673ที่เจอเราในตอนนี้นะ คือผมว่าก็วันๆอ่ะอันนี้นี่คุณจอยคิงเนี่ยคนนี้ก็ตึงนะ เลเวล90เนี่ย672นะครับคนนี้พลังเยอะเหมือนกันนะ ใช้เป็น คออัศวิน SSR Plus เนาะเฮ้ยเซิร์ฟพวกนี้กงล้อเขาไม่เข้าหรอวะ ทำไมเขาไม่ใช้เป็นคอเด็กหรือเขาไม่ได้เติมเฉยๆ ก็มีสิทธิ์ที่อาจจะแค่ไม่ได้เติมเฉยๆนะเราก็พิกาโร่ปูดไปครับ ปูดไป967ล้านนะครับ อย่างชิวๆอยู่ตอนนี้เนี่ยที่นั่งกลางวนเนี่ยน่าจะเป็นโซนเซิร์ฟเราเป็นหน้าความน่ากลัวอันดับหนึ่งส่วนตัว bug อื่นๆของเซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงเราเนี่ยเขายังไม่ไต่เราเลยยังไม่เจอนะครับเพราะว่าเราไต่เร็วมากไปถ้าเขาไต่มาเนี่ยเอ้ยแล้วน่าจะเห็นรายชื่อกันมากขึ้นเพราะตอนนี้คือมันจะเป็นคนที่ไต่เร็วไงแต่ไม่ได้แปลว่า ID เขาตึง ID เขาจะตึงก็ได้แต่เขาไต่เร็วโอ้เจอนินจาฮัตโตริ นินจาฮัตโตรินี่ก็พลังดูเยอะนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไม่นั่งส่งตรงนี้ละเดี๋ยวไปส่องหน้าอันดับเลยดีกว่า เพราะตอนนี้เราน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งได้อยู่มั้ง ผมอยากกดถ้วยขึ้น 3,000 ไปเลยนะเราจะได้ปล่อยคาไปเลย ปกติก่อนหน้านี้เวลาเราเจอพวกแก๊ง647 651อ่ะเราจะไม่ได้ทำแต้มเยอะไปอยู่ท้ายๆใช่ไหมรอบนี้ผมจัดหนักเลยดีกว่าขึ้นไปสูงๆเลยเพื่อที่จะได้อยู่ตั้งแต่หน้าแรกๆเลยให้เขาเลี่ยงเราแทน สลับกันเพราะเราเลี่ยงคนอื่นไปเยอะแล้วเลี่ยงมาตั้ง2 สัปดาห์ <laughs> ถึง 3,000 ไหมน่า เจอคุณจอยคิงนะครับจอยคิงผมว่าน่าจะคนไทยมั้งการตั้งชื่อแบบเอาอักษรผสมเลขให้มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีคุณ XN XX เนี่ยพลังน้อยแต่ขึ้นมาอันดับสูงมากนะครับ ที่เขาก็น่าจะตึงอยู่ ตอนนี้2881นะครับ ผมอยากให้มันถึง 3,000 ไปเลยว่ะ 3,000 ขาดอีกนิดหน่อยนะ100 กว่าก็น่าจะ3ชุด นะตอนนี้ยังไม่ได้เจอคน speed เร็วกว่า ไอ้เกณฑ์อันนี้บวกมาทีละ7ทีละ10ก็ กด10 ครั้ง2ชุดก็น่าจะถึงแล้วนะครับ2ชุด นี่ โอเค จอยคิงจอยคิงแต่จอยคิงก็ไต่เร็วนะครับ ให้มาทีละ6ถ้วย8ถ้วยนี่อีกเซตหนึ่งขึ้น 3,000 แล้วเราจะเบรกก่อนแล้วก็เดี๋ยววันท้ายๆเนี่ยค่อยมานั่งกดถ้วยทีหนึ่งเพราะตอนนี้คนยังขึ้นมันไม่ค่อยเยอะเวลาเราชนะทีเนี่ยถ้วยมันอาจจะห่างกันมาก มันไม่ได้ใกล้กันเนี่ยมันเลยบวกน้อยนะครับเดี๋ยววันท้ายๆเนี่ย เดี๋ยวรอแก๊ง666ชาวเราขึ้นมาก่อนนั่นน่ะ จึ๊บจึ๊บ นี่ไง 3,000 แล้วนะนี่ 3,000 3,000 2999 แล้วครับ 3,000 ยัง3,500 แล้วครับ แล้วก็จบที่ 3,900 ครับ9แบบเป๊ะนะไม่ใช่900มาดูตัวตึงกันนะครับอันนี้คือเป็น ที่มันเพิ่งเปิดมาเลยผมจะได้ดูว่าโอเคมีใครที่ไต่เร็วๆบ้างมีคุณเจนไนกายเนี่ย ก็จากโซนเรานะครับ666คนนี้อันนี้ ไม่ใช่พลังที่แท้จริง พลังที่แท้จริงเขาน่าจะประมาณ30ถ้าผมเดานะแล้วคุณนินจาฮัตโตริจากเซิร์ฟเวอร์670คนนี้ก็เข้มประมาณหนึ่งโอ้ยใส่เป็น Atomic SSR Plus ด้วยเหมือนผมจะว่า skill มันจะ ตัด Max HP 50% แต่มันต้องได้ออก skill นะครับถ้ามันไม่ได้ออกก็ไร้ประโยชน์ก็ตายอยู่แต่มันนะเหมือนมันจะมีอมตะป่าวะมันน่าจะได้มีลุ้นได้ยืนสวนอยู่นะ คุณจอยคิงอันนี้เป็นคนเวียดนามนะครับที่อยู่กิวไทยนะกิวระดับ God แล้วคุณเลียวอันนี้มาจากเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเซิร์ฟเวอร์เรา666คนนี้ถ้าที่จำได้เหมือนพลังก็เยอะอยู่นะ 24.5 นะครับ เนี่ยคนนี้ไต่มาเร็วมาก671พลังเขาไม่เยอะแต่ไต่มาเร็วจริงนะครับ แล้วก็มี673โอ้อันนี้เขาได้เป็นกรอบนี้คนชื่อน็อกคุณน็อกอันนี้คือเฉพาะกลุ่มเรานะครับยังไม่รวมอีกกลุ่มหนึ่ง นี่อย่าไปดูอีกกลุ่มหนึ่งกันดีกว่า อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย โซนไหนจะครองวะ คุณเขาขุยก็จะเป็นที่หนึ่งในโซนเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้นะครับใน PVP Arena นะครับแล้วคุณมีโซดิก บอก fun to play อ๋อนกก็ free to fun to play โอเคโอ้คนนี้เอาเจนอสมาแล้วด้วยโอ้เร็วมากแล้วขึ้น2ดาวม่วงด้วยนะ แล้วก็ดวงคอจักรพรรดิเด็ก เหมือนจะขาดเหมือนไม่เอาพิกอสว่ะคนนี้นะครับไม่มีพิกอสหรือยังไม่ใส่เฉยๆนะ แต่คนนี้พลังเยอะนะครับ671แล้วพลัง30ล้านผมว่าเยอะ แล้วคุณกระสอบทรายอันนี้ คนนี้ก็กักเหมือนกันคนนี้ผมว่าพลังจริงเขาน่าจะ30ล้านเท่ากัน คนนี้ก็ตึงใช้ได้อยู่นะครับ แล้วคุณบอมเบอร์ล่ะ คุณบอมเบอร์อันนี้อาจจะยัง แล้วก็คนนี้ คุณกาโร่คนนี้แต่คุณบอมเบอร์เขาอยู่ไม่ใช่ดิผมว่าเขาก็ตึงนะเพราะว่าเซิร์ฟเขาไกลผมลืมดูเลขเซิร์ฟตอนแรกนึกว่าเซิร์ฟใกล้ๆโอ้แต่เซิร์ฟไกลนะครับ671 671เนี่ยพลัง20ล้านแล้วใช้ได้อยู่ แล้วก็มีคุณดูจากกรอบนี่คุณฟรีกรอบสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้ แต่ถ้วยเขายังไม่ค่อยไต่ขึ้นมาเลยนะฝั่งนั้น อันนี้อันดับ10 1887และของเราอ่ะ ของเราอันดับ10เป็นเท่าไหร่นะ หมุนหมุนหน่อยนะครับอันดับ10 2020ก็คือกลุ่มเราน่าจะเดือดกว่าหน่อยนะน่าจะเดือดกว่าหน่อยนะครับอ่ะแต่ก็ประมาณนี้นะผมคิดว่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยศึกดวลทวยเทพเราน่าจะไม่ต้องมานั่งสลับของหรอกมั้ง หรือต้องวะแต่ผมว่ามันน่ากลัวอยู่ดีนะเพราะว่า ไอ้ รอบนี้ครับ ไอ้โรงงานจักรกลมันดูแล้วมันเข้าวันที่22ใช่ไหมครับก็คือตรงกับวันเสาร์ซึ่งหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับหมายความว่าตัวบั๊กทุกตัวบั๊กไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็ตามเนี่ยในโซนเราหรือทุกโซนเนี่ย เขาอาจจะมีบางคนที่ทำเซตพลังไฟครบ แล้วถ้าเขาเซตพลังไฟครบเนี่ย speed เขาจะแซงผมได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะแซงผมว่าเซตพลังไฟมันบวกตั้ง 15% แล้วก็เนี่ย1ชิ้นก็ต่างกัน16 หน่วยแล้วก็ผมไม่ได้เติมแพ็ค ตัวนี้เลยก็คือตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเวลามันอัพมาเนี่ยมันเหมือนจะมีแพ็คที่ได้ตัวการ์ดที่ไว้อัพตรงนี้แล้วมันจะได้ speed ผมมันไม่ได้เติมเลยสักอันเดียวแล้วผมไม่รู้ว่าตัว bug คนอื่นเขาเติมอันนี้กันขนาดไหน ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เราอาจจะโดน speed แซงในวันที่22นี้ตอนที่ โรงงานจักรกลมันเข้าในโซนเซิร์ฟเวอร์เราผมคิดว่าโซนใกล้ๆกันเนี่ยในกลุ่มที่เราเจอในรอบเนี้ยเขาก็น่าจะ ปลดตัวโรงงานจักรกลได้เหมือนกันหมดฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบ ไว้วางใจหมายถึงว่าไม่ได้แบบ chill ขนาดนั้นก็ยังมีจุดที่น่ากังวลอยู่เดี๋ยวเรารอลุ้นวัน โรงงานจักรกลว่ารอบนี้จะเป็น item อะไรแล้วก็เราต้องดูก่อนว่าเราจะจัดหรือเปล่าผมใช้แบงค์เขียวไปเยอะนะครับ คนอื่นเขาจะดองแบงค์เขียวเยอะกว่านี้กันก็ได้อะไรประมาณนั้น ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับมา feel แบบว่า feel เหมือนตอนนี้ feel 647 651นะ feel แบบเซิร์ฟเปิดก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คือก็ผมว่าถ้าดีที่สุดนะผมก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเราจะคือแน่นอนอะรอบนี้มันเราเป็นเซิร์ฟเก่าที่สุดก็จริงแต่ผมว่าเพื่อความแฟร์เนี่ย ผมว่าสัปดาห์หน้าก็ไม่ควรจะเจอแบบนี้นะ หรือสัปดาห์หน้าอาจจะเจออย่างนี้ก็ได้คือเกมอาจจะแบบปรับให้เป็นแบบเวลาคุณเจอโซนไหนก็เจอโซนนั้น2สัปดาห์ไปเลยอะไรเงี้ยคือขอให้มันอย่างน้อยได้วนหน่อยอย่าให้มันอยู่แบบโซนเดิมๆจริงๆอ่ะผมเชียร์มากสุดก็วนทุกสัปดาห์ไปเลยแต่ถ้าเกมว่าจะเปลี่ยนเป็นวนทุกๆ2สัปดาห์ก็ได้นะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำไมเราเจอ647 651เนี่ย2รอบติดก็คืออาจจะเปลี่ยนเป็นวนทุก2สัปดาห์ก็ได้เดี๋ยวเราดูตอนสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งว่าผมยังเจอกรุ๊ปเดิมหรือเปล่า ถ้ายังเจอกรุ๊ปเดิมอยู่ก็แสดงว่าอาจจะใช่ก็คือเขาอาจจะ แบ่งแบบว่าเฮ้ยทีละ2 week ตัดกลุ่มทีหนึ่งก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับแล้วคุณคิดสภาพนะตอนนี้นะผมว่าสะใจรู้ไหมอย่างหนึ่งคืออะไรเฮ้ยไม่ดิไม่ขนาดนั้น คือตอนแรกเมื่อกี้อะผมแอบสะใจคิดว่าเอ้ย647มันไปเจอโซนไกลๆหรือเปล่าเพราะผมได้ยินว่าเซิร์ฟ638มีโคตรมหา bug เยอะมากแต่ก็คิดดูเฮ้ยอาจจะไม่ไกลขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าไม่นับโซนเราเนี่ยก็จะเป็น663ใช่ไหมครับ663ไม่น่าจะลากไปถึง638เพราะว่ามันต่างกันเกินไปน่าจะ เพราะของเดิมเนี่ยของเดิมเขาเจอถึงเราตอนนี้มันย่นไป3เซิร์ฟเขาอาจจะเจอตั้งแต่644 644ถึง 663น่าจะเจอแถวๆนี้กัน เขาก็จะโซน 647ก็จะเจอใหม่กว่าเขา3เซิร์ฟมาแต่แบบสาธุเถอะขอให้ไปเจอ638เถอะ638แม่งผมเห็นแล้วแม่งนรกมากนะครับแบบพลังกัน200ล้านแล้วอ่ะให้มันไปเจอกันซะบ้าง <laughs> แช่งแช่งแช่งประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ถ้าเราทำ speed 30ยังโห speed เดี๋ยวผมค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งวันใกล้ๆนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ